ควรคิด ควรวินิจฉัย จะเล่าเรื่องความคิด พระพุทธเจ้ายังดำริ ตามประวัติที่ว่านะ ถ้าไม่ดำริไม่คิดจะไม่เห็น เพราะว่า บำเพ็ญกรรมฐานฝึกกรรมฐานไม่ให้คิดมันไม่ใช่แล้ว คนน่ะมีความคิด พระอรหันต์ไม่ได้คิดอะไรเลยหลายคนบอกพระอรหันต์ต้องว่าง นั่นมันอ่านอะไรหัวต่อ พระพุทธเจ้าไม่ใช่พระอรหันต์เหรอ คำว่าดำริกับคิดมันอันเดียวกันไม่ใช่เหรอต้องไปดูรายละเอียดในประวัติ ต้องสร้างปัญญาให้ได้ แต่ในโบราณอาจารย์ที่อยู่ตามป่าตามดงผมเคยติดตามโยมพ่อไปเจอพระธุดงค์เนี่ยหลายเรื่อง จำได้ หลายอย่าง เรื่องการฝึกกรรมฐานก็ดีการนั้นเนี่ยอันที่จริงแล้วถ้าไม่มี กรรมอกุศลมาปิดบัง ก็คงจะ บวชตั้งแต่โน้นก็คงจะดีอยู่แต่อันนี้มัน กรรมมาบังเยอะ มันก็เลยทำให้เป๋ไป ช่วงใหญ่ๆในชีวิต จากที่จะมุ่งทำความดีกับเขาสักนิดสักหน่อย มาจนถึงป่านนี้อันนี้เล่าตัวเองซะก่อน ถ้าไม่ยกยอตัวเองแล้วใครจะยกยอใช่ไหม <laughs> ว่าไปตามเรื่อง ท่านบอกกรรมฐานน่ะ อย่าไปไกล แค่ร่างกายเรานี่แหละ กายว่ายาววาหนาวคืบเนี่ยพูดแล้วก็พูดอีกในพระธุดงค์ทั้งหลาย คือพิจารณาในร่างกายกายเรากับกายคนอื่นชีวิต เหมือนกันถ้ารู้จักกายเราชัดเจนไล่ตั้งแต่ทุกเรื่องทุกเรื่องนั่นแหละแต่ได้จำเป็นไหม ก็แล้วแต่บุคคลแล้วแต่นิสัยแล้วแต่จริต ถ้าไม่ จริตบางคนก็พอไปไล่แล้วมันก็ เหมือนรำคาญหรือขุ่นเคือง ว่าก็แค่นั้นแหละแค่ชีวิต รู้แค่ภาชนะรองรับ รู้จักแยกความคิดออกจากกายได้ แล้วคนละมิติคนละอย่าง ที่จริงอ่ะ ใจหรือว่า ศูนย์รวมอ่ะ ใจมันอยู่ที่ไหนอ่ะ ผ่าหัวใจดูอันนั้นมันหัวใจไม่ใช่ใจนะ ศูนย์รวมน่ะคือใจใจกลาง ใจกลางของโลกอยู่ที่ไหนใจกลางของกายอยู่ที่ไหน แต่ว่าไปดูเอาใจกลางของกายดูท้องกลางไหมล่ะ ท้องไม่ใช่กลางนี่ความคิดแต่มันเป็นกลาง ไอ้ที่มันสูบลมน่ะ เขาไม่ได้เรียกว่าใจเลยถ้าตามหลักเรียกแต่หัวใจ ตัวใจที่คือใจกลางของอายตนะ จักขุโสตฆานะชิวหากายะ ตาเห็นรูปมันก็ส่งไปให้คิด ให้รับรู้หูได้ยินเสียงก็ให้รับรู้ จมูกได้กลิ่นก็รับรู้ลิ้นได้รสก็รับรู้แล้วกายสัมผัสก็รับรู้ ก็ตัวใจตัวความคิดรับรู้ไม่ใช่นั่นแหละคือศูนย์รวม ที่เก็บข้อมูล memory แล้วก็เตรับรู้มันเป็นศูนย์กลาง ของอายตนะ อายตนะก็เกิดมาจากธาตุดินน้ำไฟลม คิดพิจารณาตัวนี้ให้เห็นประจักษ์ แล้วเราจะปรับตัวไหนพระพุทธเจ้าใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าทุกเรื่องจะสำเร็จได้ด้วยใจ เรื่องการปฏิบัติธรรม แต่กายเป็นครู เป็นพญารองรับ ให้เห็นทั้งอนิจจัง เปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อย แม้แต่อาหารกินเข้าไปก็ขี้ออก กินเข้าไปอร่อยหอมใช่ไหมแล้วขี้ออกไปยังวะ จำเป็นมากขึ้นต้องมีประตูเพราะกลิ่นมันเข้าจมูกจมูกมันหลอก ตาหลอกไหมตาก็เห็นดูเลี้ยวๆก็น่าเกลียดเหมือนกันหลอกแต่มันหูไม่ได้หลอกเรื่องนี้ ต้องแยกออกเป็นประเด็นประเด็น ว่าของใครของมัน นี่ อยากจะพูด ย่อๆ ไปไหนไปไหนสนทนาธรรม ให้หยิบเอาธรรมชาติคุยกับตัวเอง คุยกับคนคุยตัวเองมีในการปฏิบัติธรรมนี้สามารถคุยได้เลย ปรับจิตไปในระดับหนึ่ง มันจะ ปรากฏการนะ ไม่ใช่โอภาสอย่างที่เขาว่านะหรือไม่ใช่ การบำเพ็ญภาวนาภาวนาไปปรับขึ้นจิตนั่นแหละ ที่เราไม่รู้เอาพุทโธพุทโธอยู่นั่นแหละนั่นแหละอันนี้อยู่นั่นแหละทำอยู่นั่นแหละ แต่ว่าหลวงปู่ปานท่านสอนลูกศิษย์มาผมเห็นในประวัติ ถ้าท่านอวดเก่งอวดฉลาดไม่ต้องมาฝึกกับผม มาฝึกกับผมที่เรียนมารู้มาเข้าใจมาเห็นว่ามาให้จบไปหมดเลยให้พุทโธกัน ให้ โอ้โหจริงๆเว้ย มีฤทธิ์มีฤทธิ์ ให้ทิ้งหมด บอกให้ทำอะไรก็ต้องยอมแบบโง่ๆเปิดใจให้มันกว้าง ยอมรับ คำว่าเคารพ ไม่ได้หมายถึง กราบไหว้ เฉยๆนะ น้อมๆเขาว่าเคารพนี่มันมีทั้งหยาบกลางละเอียดเช่นเดียวกัน เคารพด้วยเจตนาด้วยความปรารถนาอันแน่วแน่ด้วยศรัทธาอันเต็ม มันจะเป็นผลแก่การปฏิบัติ ไม่ว่ารูปการแบบไหนครูบาอาจารย์บอกชัดซะก่อน ครูบาอาจารย์จะพาผิดพาถูกเราก็ยอมผิดยอมถูก คือตัดสินขนาดนั้น ทุกเรื่องจะเป็นผล ถ้ายังกังวลยังตำหนินั่นยังคิดนั่นนี่เป็นไปหมอวิจารณ์อยู่นั่นแหละเราไปไหนไม่ได้แล้ว หลงทางแล้วให้บอกตัวเองอย่างนี้ ตามดูตามรู้ให้มันเห็น อะไรมันจะปรากฏ ทุกเรื่อง สิ่งเหล่านั้นมันก็ต้องมีที่สุดของมัน มันมีคณะหนึ่ง แต่ไม่ต้องเอ่ยเขามาพิมพ์มาละเรามันไล่สดไม่ใช่สดนะ พอมันเกิดอาการ ก็เฮ้ยไม่ได้แล้วนะ ลืมตาลืมตาลืมตาไปขึ้นก็หามปีกไป เดี๋ยวเกิดจากน้องนี่มาเขากลัวอะไรนะ กลัวหลง <laughs> วัดวันนั้นผมไป ลุยเอา ผมก็บอกว่า มันจะหลงไปไหน สูงสุดก็พระนิพพาน ต่ำสุดก็ถึงนรก หรือมันจะหลงไปเที่ยวโลกโลกให้มันหลงไปที่ทางไหนเคยหลงแล้วมันจะไม่หลงไม่ใช่เหรอ ถ้าเขาไม่เคยไปมันจะหลงนะ ชักงงเหมือนกันวะ <laughs> เอาเลย ลุยเต็มที่เลยวะ ไปทางไหนมันจะไปยังไงมันจะนิมิตไปยังไงกายมันจะล้มจะดิ้นจะชักจะงอก็ช่างหัวมันนะเรื่องของกาย มันเป็น ปีติบ้าง มันเกิดจากอาการมันเกิดหลากหลาย บางคนก็ ภาวนาพุทโธไม่ได้สั่นบางคนก็ ร้องไห้หัวเราะมันน่าจะเกิด แต่ก่อนฝึกพุทโธระเบิดไงที่เขาเรียกอันที่จริงผมได้ยินเสียงนี้มาตั้งแต่เด็ก ผู้ที่จะแตกฉานทางภาษาคุยได้ทุกภพทุกภูมิทุกมิติทุกพันธกับ ก็อาศัยเสียงโบราณได้ป่าเขาบอกบริกรรมภาวนา จิตตภาวนา มันถามว่าเอามาจากไหนสูตรนี้ เอามาจากคำว่าบริกรรมภาวนา จิตตภาวนาบริกรรมคือออกเสียงมาภาวนาในจิตคือเอาจิตเป็นหลักเอาความคิดเป็นหลักคิดเห็นพุทโธพุทโธกล้องอยู่ พูดออกมานั้น มันเป็น power ไปดูปัจจุบันทุกวันนี่ power มันเกิดจากอะไร ธรรมดาคนนี่ไม่มีกำลังหรอก มีแค่เสียงกล่อมเสียงดนตรีเสียงเบสเสียง แซกเกิดขึ้นก็หึมขึ้น ไป กระทบจิตกล่อมจิตจิตก็มี power บังคับให้แขนขาร่างกายดิ้นซักดิ้นงอเห็นหรือเปล่า อยู่ดีอยากเต้นไหมล่ะบางทีเมาเหล้าด้วยบางทีก็ไม่เมาได้ยินเสียงดนตรีมันมี power เสียง ฉะนั้นเรา วันนี้ได้ยินข่าวว่าจะ พุทโธ ลองดูก็ได้แต่ไม่ลองก็ไม่รู้ ถ้ากลัวก็อย่า ถ้าไม่กลัวก็เป็นผล เราพุทโธนี่พุทโธกล้องขึ้นกล้องขึ้นกล้องขึ้นพุทโธพุทโธ พอมันกล้องขึ้นตาก็หลับมันจะเกิดแสงทางตาบ้างมันจะเกิด power อะไรขึ้นทางสมองบ้างเหมือนจะเอาเสียงพุทโธนี่กล้องอยู่นะ แต่ช่วงนั้นให้ตัดทุกอารมณ์ มีเราคนเดียว จิตเราก็ไปจับได้เสียงเนี่ยก้องขึ้นก้องขึ้นถ้ามันมีปฏิกิริยาทางกายมันจะเกิดอะไรขึ้นมาช่างมันบางทีขนลุกขนพองบางคนตัวใหญ่ เท่าภูเขาก็ปล่อยมันเลย บางคนก็เหมือนกับตัวเราหายไปเห็นเสียงบางคนมันจะ อันนี้ก็เรานี่ก็เรามันจะถอดอภิธิปกายถ้าเราระดับผมก็จะเป็นผมระดับเทวดาก็เป็นเทวดา ตัวนั้นสนทนากันได้ เรียนกันได้คุยกันได้ มันจะพูดออกมาภาษาไหนมันจะร้องไห้หัวเราะชัดมันเต็มที่เลยช่วยมันเถอะเลยมันอยากเด็กอยากหอกปล่อยมันหอกเลย ถ้าตัดสินใจวันนี้เนี่ย ไปง่าย คืออย่าหวงร่างกายแล้วก็คิดว่าเราอยู่บนก้อนเมฆคิดว่าอยู่บนอากาศคิดว่าอยู่บนยอดดอยทุ่งแจ้งนะอย่าไปคิดว่ามีคนอยู่ในนี้ มันจะกังวล พะวง กลัวคนนั้นเห็นกลัวคนนี้ เพ่งเล็ง เมื่อก่อนเอาไปเลยเพ่งเล็งไอ้ช่างมันพวกมาอยากจะมาดูยืนอยู่ข้างนอกเสียงพุทโธมันถ้าพร้อมกันมากเร็วเข้าเร็วเข้ามันกองขึ้นแล้วมันจะทุกเรื่องมันจะจบไป มันจะเหลือตรงนี้มันจะเปิด ดังที่ว่ามา หลายเรื่องหลายเป็นบางคนก็อยาก อดีตบุพกรรมในออกแสดงออกมาเป็นนักมวยขึ้นไปชกเสานี่ก็ยังไม่เป็นไรเลยก่อนวิ่ง หลับตาวิ่งตามนี่ไม่ชนต้นไม้ก็แล้วกัน <laughs> เคยเป็นไหมสมงขาดก็มีเมื่อก่อน ลุยกันสนุกดีเหมือนกันนะ ไปแล้วก็สนทนากันบางที มานั่งคุยอยู่กับผมเนี่ยผมนั่งอยู่ ผมว่าผมฝันอย่างนู้นฝันอย่างนี้ฝันอะไรคุยกันอยู่เนี่ย <laughs> มันไปครึ่งต่อครึ่งเนี่ย เรื่องฝันเห็นเทวดาแต่ที่จริงเราก็คุย ตามภาษานี่แหละแต่กายเขาแบบว่ามันแยกออก บางทีก็มา คุยกัน ของเขาเองอ่ะไอ้นี่ก็เรานี่ก็เราถามปัญหากันจนนั่นแหละถามมันจะได้ความละเอียด ลุ่มลึกกว่าที่เราอ่านตำราแล้วมาตีความ ในศึกษาสัมผัส ในสิ่ง ผมก็เลยบอกว่าเรียนกับผี มันละเอียดกว่าเรียนกับคนนะ เพราะคณาจารย์ที่ไหนสาะแสวงหาไปแทบจะไม่เหลือพวกรุ่นเก่าๆคำตอบไม่เต็ม บรรดาไม่ สร้างความพอใจก็เลยไป ศึก